สามความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับทรัพย์มรดก เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรื่องมรดกครับเป็นเรื่องสำคัญกับเพื่อนๆมากเพราะทั้งเงินทั้งทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของเราครับดังนั้นแล้วจะต้องใส่ใจกับเรื่องนี้ให้มากครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อผิดๆครับเกี่ยวกับทรัพย์มรดกสามข้อด้วยกันความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับทรัพย์มรดกในข้อแรกก็คือทรัพย์มรดกคือเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาทั้งหมดหลายคนยังมีความเชื่อว่าเมื่อเราได้รับมรดกตกทอดมาแล้วเนี่ยเราจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นเราจะมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องอย่างนั้นเสมอไปครับกฎหมายเรื่องมรดกเขาบอกไว้ว่ามรดกคือทรัพย์สินทุกชนิดตลอดทั้งสิทธิหน้าที่และความรับผิดต่างๆครับของผู้ตายดังนั้นมรดกที่ได้รับอาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่ทายาทจะต้องรับผิดแทนอย่างเช่นหนี้สินก็เป็นได้ครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกกรณีอันนี้จะต้องมาดูโดยละเอียดอีกทีนะครับว่าความรับผิดนั้นทายาทจะต้องรับผิดชอบด้วยหรือไม่ต่อไปความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับทรัพย์มรดกข้อที่สองนะครับทายาทโดยธรรมมีสิทธิ์รับมรดกทั้งหมดของผู้ตายข้อนี้ไม่จริงเสมอไปครับเพราะถึงแม้ว่าทายาทโดยธรรมที่สืบเชื้อสายโลหิตต่อๆกันมาลูกหลานเหลนหรืออย่างนี้นะครับที่ดูเหมือนจะมีสิทธิ์รับมรดกก็ตามแต่ถ้าปรากฏว่าก่อนตายเนี่ยเจ้ามรดกหรือผู้ตายนั้นนะครับเขาได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่คนใดคนหนึ่งไปแล้วซึ่งเป็นใครก็ได้ครับที่ไม่ใช่ทายาทถ้าปรากฏว่าพินัยกรรมนั้นไม่มีผลสมบูรณ์ไม่โมฆะและไม่มีใครโต้แย้งเนี่ยผู้รับพินัยกรรมนั้นก็มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายได้ทั้งหมดเลยครับ เพราะกฎหมายไม่ได้มีบทห้ามเอาไว้ว่า ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่บุคคลอื่นไม่ได้ครับ ต่อไปข้อที่สามครับผู้จัดการมรดกคือผู้ที่ได้รับทรัพย์มรดกทั้งหมดคำว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยในทางกฎหมายครับเขามีไว้เพื่อเป็นคนกลางครับที่มีวุฒิภาวะและมีคุณสมบัติตามกฎหมายครบถ้วนที่จะสามารถจัดการทรัพย์มรดกได้ครับแล้วก็มีอำนาจในการแบ่งปันทรัพย์มรดกของเจ้ามรดกให้แก่ทายาททั้งหลายครับพูดง่ายๆครับทำหน้าที่แทนผู้ตายนั่นเองครับในการแบ่งทรัพย์มรดกแม้ว่าผู้จัดการมรดกครับจะมีอำนาจแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทของเจ้ามรดกได้ก็ตามเนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการแบ่งปันทรัพย์มรดกเนี่ยจะต้องมีการตั้งผู้จัดการมรดกทุกกรณีเสมอไปนะครับเพราะในกรณีที่ทายาทเนี่ยสามารถจะตกลงกันได้คุยกันได้แบ่งปันทรัพย์มรดกกันได้เลยเนี่ยหรือไม่มีปัญหาติดขัดในการแบ่งปันเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการตั้งผู้จัดการมรดกครับกรณีที่ต้องมีการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับโดยมากก็มักจะเกิดจากกรณีที่แบ่งมรดกแล้วเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับในเรื่องส่วนแบ่งหรือจะเป็นเรื่องของทรัพย์มรดกครับที่มีการจดทะเบียนเอาไว้ต่อราชการเช่นทายาทครับขอรับโอนมรดกซึ่งเป็นที่ดินของผู้ตายนี่ก็เป็นสามความเชื่อผิดๆครับที่เกี่ยวกับทรัพย์มรดกที่หลายๆคนเข้าใจผิดกันผมยังมีเนื้อหากฎหมายที่ย่อยให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายทุกวัน เจ็ดโมงเช้าเก็ตกฎหมายในสามนาทีกับทนายติครับ